อรุณสวัสดิ์ครับคุณจิ๊บ
สวัสดีครับ
<laughs> วันที่สองแล้วเนาะกินข้าวเช้าอร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
ใช้ได้เนาะบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่น
เดี๋ยวมันมีติดจัง
อืม อืม
แต่ไปกินของทอดก่อนเจอ
ครับ
ของเกนจู
ครับ
ปังทอด
ครับวันนี้กินเอาแรงก่อนเนาะเดี๋ยวไป Japan Alps ใช่ไหมวันนี้
ใช่
โอเคกินเยอะๆนะจิบู
สโนวอล เขาบอกว่ามันหนาว
โอเคโอเคแต่งตัวสวยด้วยนะวันเนี้ยดูดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ทางจะไป Japan Alps
Japan Alps เหรอโอ้ยทำไมลมแรงจังวันนี้
ใช่ วันนี้พายุเข้าพอดีเลย
เหรอ
ใช่ ตอนแรกต้องขึ้น Japan Alps ไปก่อน แล้วก็ขึ้นฝั่งหนึ่งแล้วก็นั่งกระเช้าลอยฟ้าอะไรแล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่วันนี้เราอ๋อเราต้องไปดูจะไปดูเขื่อนสันเขื่อน
ครับเลยอดไปเลยเนาะเขาบอกพายุเข้าลมแรงมากเลยเนี่ย
แต่วันนี้ไปดูสันเขื่อนไม่ได้ ครับเดี๋ยวนั่งกระเช้าแล้วมันมีปัญหาค่ะ
บอกอันตราย ไม่งั้นเดี๋ยวเราติด Japan Alps ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ก็เลยไปดูได้แค่ Japan Alps แล้วก็ต้องกลับทางเดิมค่ะ
ครับ ครับลมแรงมากเลยเนาะดูสิ
แต่ฝนยังไม่ตกค่ะแต่น่าจะ
ครับตอนนี้แวะ ร้านมินิมาร์ทเข้าห้องน้ำก่อนครับระหว่างทางไปครับขอโทษครับ จิบุได้อะไรมาเนี่ยสตาร์บัคครับเซลล์เขาจัดให้
ตาบัค
<laughs> คนละแก้วครับโอเค
ค่ะ
ลมแรงมากครับปิวเลยครับ
ฟิว
บุบ้านเราวัดนู้น มือจะขึ้นหิมะแล้ว <laughs> ลมแรงมาก พี่จิ๊บ ตรงนู้นภูเขาไกลๆนั้นอะไร
ก็น่าจะภูเขาที่เราไปนี่แหละ
ที่เขาบอกเป็นหิมะปะ
Japan Alps ใช่
ที่ขาวๆอยู่ข้างบนไกลๆใช่ไหม
จริงเราต้องไปนั่ง cable car ตรงนู้นว่ะข้ามภูเขาไปอ่ะ
อ๋อ หูยน่ากลัวนะถ้านั่ง cable car แล้วลมแรงอย่างนี้เนาะ
ก็หารถ
เนาะ
เขาก็เลยปิดเลยอ่ะ
ใช่ใช่เลยอดเลยใช่ไหม
แต่ลมแรงมาก
ขาโอเคโอเค
ถ้าเราอยู่เมืองไทยมันไม่แรงขนาดนี้
ขาไปขึ้นรถกัน
การอากาศหนาวเนี่ยสิ่งแรกที่ท่านจะป้องจะ
จิ๊บขนมอะไรอ่ะ
เลมอนเค้ก
ต้องป้องกันเลยนะครับก็คือต้องป้องกันบริเวณ
เลมอนเค้กเหรอ
เค้กมะนาว
หน้าอก
ขา
นะครับบริเวณหน้าอกเพราะเนื่องจากว่า
เค้กมะนาว
ใช่
ไหนลองกินซิ
ถ้าเกิดตรงหน้าอก
น่าจะเป็น
อร่อยไหม
เนี่ยมันหนาวเกินไปเนี่ยมันจะทำให้
กรอบกรอบกรอบ
เหรอลองดูซิ
หัวใจตับ
ใช่
อร่อยไหม
ม้าม
กินกับ
ปอดไส้กระพุ้ง
กาแฟสตาร์บัค
ว้าวว้าวว้าว
เออไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
อร่อย
เจ๋ง
<laughs> แต่พอพวกหัวใจ
เมื่อวานแอบกินอันนี้มา
กับปอดตรงเนี้ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นเวลาอากาศ
ครับ
นมเมจิชาเขียว
หนาวๆมากๆเนี่ยมันจะทำให้ช็อก
เนี่ยเหรอ
นะครับแล้วทำให้ท่านไม่
อร่อย
ครับ
สบายได้นะครับนี่ขออนุญาตเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งนะเป็นทำที่สวิต
ไม่กินเลยเหรอ
เนี่ย
อืม
อืมอร่อยไหม
ปัจจุบันก็ไม่อยู่แล้ว
อร่อย
ใช้ได้เนาะโอเค
นะครับไปเล่นอย่างเงี้ยเล่นกับลูกค้าแล้วก็เพลินไปนอนทางข้างล่างปุ๊บแล้วผ่านก้อนเมฆสักพักปุ๊บท่านจะกลายเป็นคนเหนือเมฆ
นี่
ที่มาของคำว่าคนเหนือเมฆ
ขึ้นไปดูมา
ค่ะ
นะครับก็คือมันจะทะลุระดับความสูงที่เมฆลอยอยู่ขึ้นไปที่
มาดูนี่เลยครับ
ลมแรงมากเลย
ชั้นห้า นะครับแล้วพอมองลงมาก็จะเห็นว่าเมฆอยู่ข้างล่างใครไม่รู้ว่าเฮ้ยจะถ่ายรูปทะเลหมอกเฮ้ยพี่ไม่ใช่หมอกครับอันนั้นน่ะเมฆเพราะระดับความสูง
ต้องใช้ของ พี่สาวของ จี ยูซื้ออะไรมาเนี่ย
ถุงมือ
ถึงมือเหรอ
ลายเป็ด
<laughs> ซื้อไว้ทำไมอะคะ
ก็กันหนาว ตอนแรกจากเมืองไทยจะหยิบมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็นึกว่า มันก็คงไม่หนาว แต่ดูแล้วมันไม่น่ารอด
แต่เขาบิ้วซะหนาวเลยเนาะเออ
ลมมันแรง
นี่เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนขึ้น Japan Alps ครับ วันนี้ลมแรงมากเหมือนจะหนาวเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มื้อเที่ยงนี้เป็นอะไร
น่าจะเป็นชาบูชาบู
เหรอเป็นชาบูเหรอเป็น
ผสมผสมกัน
ครีมครีมเนาะมีอุด้งมีอะไรคีบใส่เนาะชาบู
ที่ ครับเป็นเซตครับ
โอเคกินมื้อเที่ยงก่อนขึ้น
ลันเซต
Japan Alps กินเยอะๆนะจะได้มีแรงสู้หนาว <laughs> โอเค คุณจี๊บตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ตีโค้งน่าจะขึ้นกำลังจะขึ้นครับ
ขา กำลังจะขึ้นใช่ไหมขา
ลมแรงมากเลยครับ
แรงมากเลยครับมีพายุเข้าครับเลยอดนั่งข้ามไปฝั่ง
ใช่อยากนั่งกระเช้าลอยฟ้าแต่ว่านะ
อ่า ขาไม่รู้จะหนาวหรือเปล่า
ใช่แต่อากาศเย็นเตรียมอุปกรณ์อะไรแล้ว
ป๊อปไหมคุณจี๊บมีป๊อปไหม
มีเต็มเลย
โอเคโอเคจะได้ไม่หนาวนะครับโอเค
มีหูด้วย
อยู่ไหนแล้ว
กำลังจะขึ้น
ครับรอรอบขึ้นเหรอ
ไป Japan Alps ใช่รอไกล
มันเป็นอะไรเป็นรถบัสเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ขึ้นรถบัสไปก่อนเพราะเขาให้แต่รถบัสของที่นี่เท่านั้น
อ๋อ อ๋อเขาไม่ให้รถบัสตัวเองขึ้นใช่ไหม
ใช่รถส่วนตัวขึ้นไม่ได้ค่ะใครจะมาก็ต้องมาเปลี่ยนที่นี่ค่ะ
ครับ โอเคลมก็แรงเนาะอื้อหือรอขึ้นด้วย
ก็แรงค่ะ ครับ
ไปเดี๋ยวไปเล่นหิมะกัน
หนาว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 
หนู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 
อุปกรณ์กันหนูใช่
<laughs> โอเคต้องเตรียมไว้เออต้องเตรียมอะไรบ้างขึ้นมาเนี่ย
ต้องเตรียมเหรอเสื้อกันหนาวอันดับหนึ่ง
อ่าฮะเสื้อกันหนาว
ถุงมือแว่นตา
ถุงมือแว่นตาหมวกด้วยใช่ไหมไม่งั้นหนาวแย่เลยเนาะ
หมวกค่ะ ไม่งั้นหัวแตก
ครับโอเคพร้อมนะ
ก็
<laughs> ตรงนี้อะไรครับ
กำลังรอแค่ขึ้น shuttle bus
รอขึ้น shuttle bus อ๋อรถรางเหรอครับ
รถรางรถราง
รอขึ้นรถรางครับ นี่เป็นรถเนาะ <laughs> เป็นรถขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ครับเป็นรถรางเนาะ
รถรางเอียงเอียง
รถรางเอียงๆเก๋ๆนะนะครับบรรยากาศเห็นไหมครับ ตืดตืดตืดโบกมือหน่อย <laughs> บรรยากาศบนรถครับตืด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  เมื่อกี้เราขึ้นรถอะไรมา
รถรางขึ้นภูเขา เก๋ไก๋มากแล้วรถเอียงๆแบบนี้
อืมครับ ครับ
แล้วทะลุผ่าภูเขามาเลยขึ้นเจาะอุโมงค์
ครับ อืม แล้วนี้เรามารอขึ้นอะไรต่อเนี่ย
cable car
โอ้ย cable car ที่เขาบอกว่ามันก็กว้างยาวๆไม่มีเสากลางเลยใช่ไหม
ใช่
นั่งยาวๆเลยนะ มาไหม
อ๋อไม่ใช่ cable car ค่ะ
ครับ
อันนี้มาต่อรถบัส
รถบัสต่ออีก
รถบัส
อ๋อเมื่อกี้แค่ขึ้นมาต่อรถบัส
ใช่ขึ้นรถรางมาต่อรถบัสแล้วก็ไปที่ snow wall แล้วหลังจาก
อืม
snow wall จริงๆอ่ะเราต้องขึ้น cable car ไปที่เขื่อน
ครับ หลายอย่างมากเลยเนาะ <laughs> โอเคอด
แต่ว่าอันเนี้ยอด อด cable car เพราะว่าพายุแรง
ค่ะ อ๋อมันจะมันจะสายใช่ใช่ใช่แรงมาก
เมื่อกี้ลมสายมาก เขาให้ขึ้นก็ไม่กล้าขึ้น
ครับ
กลัวเดี๋ยวตกตุ๊บลงไป
โอเคโอเคอือหือ
ค่ะอันนี้รอรถบัส
อ่าเดี๋ยวไปลงบัสต่อครับ
ใช่
อยู่บนรถแล้ว
รถบัสและอีกสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีครับดูสิมันมีหิมะด้วยใช่ไหมเนี่ยที่ขาวๆนั่นคือหิมะใช่ไหมปกคลุมใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าหิมะไม่ตกมาประมาณสามอาทิตย์แล้วครับถ้ามาก่อนหน้านี้น่าจะยังไม่ตก
ขา ขาก็จะเห็นหิมะทั้งถนนเลยเนาะดูสิขาวๆเป็นหิมะเนาะดูสิดูสิ
ใช่ เป็นชั้นอย่างนั้นอะ
เออเออเป็นชั้นหิมะเนาะปกคลุม เออนี่ครับเป็นถนนเส้นทางไปสู่ Japan เอล เอล
แอ
Japan เอลหรือ Japan L
เอาหนุ่ม
L หนุ่ม <laughs> จิ๊บชื่อชื่อขาเดี๋ยวไปเล่นหิมะกันนะโอเค โอ้ จืดเหมือนจะถึงยอดแล้วเลยเนาะ
ใกล้ถึงนะครับ
ครับดูสิด้านนอกสวยๆ วันนี้เราเดินทางขึ้นมาถึง
ยอดเขาแล้วครับ
มัน ขา Japan Alps ครับระหว่างทางเมื่อกี้สวยเนาะ
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันข้างในเนาะ
เริ่มต้องแต่งตัวให้หนาขึ้นแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวไปหาวิวสวยๆถ่ายกัน
อันนี้หนาวจริงครับหนาว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านหลังคืออะไร
snow
ว้าว
snow wall
ครับ Japan Alps ครับเทือกเขาทาคายาม่า
snow สวยมากเลยค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นน้องชายของภูเขาไฟฟูจิครับ
โอ้เป๊ะเลย
สุดยอดครับสวยไหมบรรยากาศโอเคเลยเนาะดูดิ
สวย
เย็นก็ไม่หนาวเท่าที่คิดเนาะเออตอนแรกนึกว่าจะหนาวแบบไม่ไหวเนาะ
ใช่นึกว่าจะหนาวกัน เราเป็นพันทนครับ
ใช่ใช่โอเคเนาะดูสิ
กระเป๋าก็เปิดมีที่เก็บของพอัดีถ้าไม่เอามาแยกนี่ฝนตกปล่อยๆตอนนี้หนาวไม่กลัวกลัวฝนตกครับ
คร บ ครับหนาวไม่กลัวกลัวร้อนครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายกันที่ข้างนู้นดีกว่าเนาะอ่า
ไป
นี่ โอ้ยดูดิ snow wall ครับสวยบนหัวคร เย็นไหมอ่ะ
เย็นแต่ก็ทนได้
ฮะ เย็นแต่ก็ทนได้ เป็นน้ำแข็งเลยนี่นะ
ไม่เหมือนกับ
ใช่ใช่จิ้วจิ้ว เอ้ยหนาวเย็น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 มากเลยมันแบบ
อันนี้
ตึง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  จะบอกจะบอกจะบอกเดี๋ยวน่าจะจะบอก เก๋ๆอยู่ค่ะ ถ่ายรูปกันสวยๆนะจะบอก เออนี่นี่ตรงนี้เขียวตรงนี้สวย อ่า
กินใช่ปะ
อากาศหนาว
ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ ไม่ได้หนาวก็ที่ควรนะ การเดินกลางหิมะเลยเนาะ
เขาวงกต
รู้สึก กด ตึ๊ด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  เดินเดิน Japan Alps Snow Wall อะไรด้านหลังเป็นวิวใช่ไหม
อันนี้เป็นวิว
อ๋อเป็นวิวถ่ายรูป
กลางดอกไม้กลาง
ขาเห็น Japan Alps ด้วยเนาะสวยเลยฉากสวยมาก
เลย คนต่อคิวอีก
ขาตอนนี้ต่อคิวอิ่งเนาะ คุณจิ๊บอยู่ไหน <laughs> โผล่มาแล้วน่ารักเชียวโผล่มาแล้วน่ารักเชียวเป็นไงสนุกไหม เนาะเก๋เนาะ อาจารย์เอลหิมะของกดหิมะอ๋อ <laughs> อาจจะลบด้วยนะคะ สุดยอด เป็นไง เดินทางด้านนู้นมันเป็นเขาวงกตเนาะเออเดินเดิน
ได้สิ
น้ำตา
ถ้าฝนตกก็จะร้องไห้นะ
ใช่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  คุณจิ๊บด้านหลังสวยมากลมแรงด้วยเนาะ โอ้ยมีหิมะลอยใส่หน้าด้วยลื่นไหมลื่นไหมวิวสวยๆระวังนะค่อยๆเดิน คุณจิ๊บ
เย็นขนาด
ขาดีนะเราใส่ Nike Air มาเออ
ได้บ้าง
แอร์ไง
พ่อแม่แม่เบาแม่จะปิว
ขาต้องเดินแบบแพนกวินแน่ <laughs> เออใช่ต้องเดินแพนกวิน อย่างนั้นแหละถูกต้องนะครับเป็นการเดินที่ถูกต้อง แพนกวินจะลงนะครับ โอ้สวยจริงๆบรรยากาศดีมาก Japan Alps ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับนั่งรถยาวหน่อย <laughs> นั่งรถไกล
มากี่ครั้งคะ
ครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียวค่ะ
<laughs> แต่มาเก็บ
การเที่ยวต้องเที่ยวอย่างละครั้งค่ะ
ขา มาเก็บกับบรรยากาศครับสวยๆ Japan Alps ดูสิ
ไม่มาก็
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
โชว์
พ่อมีกระเป๋าหลุยแน่ในกระเป๋าพ่อนะ <laughs> ห่วงพ่อนะ
สวยมากสวยมากเฮ้ยฝั่งนู้นสวย นะครับ บรรยากาศรอบๆครับ
ติ๊ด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 เราใช้ ใช้ตัวหมุนเราใช้
สามร้อยหกสิบองศา
ติ๊ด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 
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
จ้า นี่นะครับ ยืนรอนะครับ ก็หนาวเนาะจิ๊บนะ
หนาวค่ะ ยืนไปเรื่อยๆก็หนาว
ขา
ตอนแรกเหมือนจะไม่รู้สึกค่ะตอนนี้เริ่มรู้สึกชาแล้วค่ะ
ขา รู้สึกชามือชาอะไรแล้วเนาะ ก็โอเค
เดี๋ยวเราไป มีตรงนั้นทางเดินต่อที่ทางมารถนี่แหละรถนี้
ได้ได้ โอเคกำแพงมันสูงมาก
มันจะสูงกว่านี้
แอนแหน่อะไรอยู่ที่วอ
จีบีวอ
จีบีวอใครเขียนให้จี บี
Wall of Love
ใครเขียนให้จีบี
My fan
เอ้ยอย่าแฟนเขียนให้เหรอ
My fan cat
อ่าฮะวอลสูงไหมจีบีดูสิ
อันนี้ยังสูงแต่ยังสูงไม่สุดครับมีสูงกว่านี้อีกค่ะต้องเดินไปอีกสองร้อยเมตรครับ
เออสูงนะดูสิ ขากำแพงหิมะ ขาอยู่ข้างหน้าขา
go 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 นะ
ดูสิครับ โอ้ go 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 นั่นแน่ มาจีบี
ดีกับเขาแล้ว
ขา ดีใจดีใจ อ่าถ่ายวิดีโอคุณจิ๊บ <laughs> สวยไหมมุมนี้โอเคไหม
เรานะคะซ้ายได้ขวาค่ะ
ขาโอเคนะครับ สวยสวยสวย โอ้เมื่อกี้ลมแรงมากคุณจิ๊บ
สวัสดีครับเมื่อกี้ลมแรงครับตัว
สวัสดีครับ ใช่ใช่ลมแรงสุดๆเลยเนาะ
อย่างนี้เลยครับ
มันเป็นช่องลมอะเนาะกำแพงสูงมากเลย สูงสุดๆเลยฮะแล้วก็เป็นช่องลมเนาะ สุดๆเลยกำแพงสูงด้วยนะจู
เมื่อกี้ตัวจูปิวอย่างนี้เลย
ขาลมแรงมากเมื่อกี้
พ่อถ่ายสวยๆให้ลูกหนึ่งจี
ถ่ายไม่ทัน ได้ จิ๊ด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 จูก็อยากได้รูปกำแพงสูงๆอย่างนี้นะคะ
มองไม่เห็น
อ๋อวิดีโอนี่นี่หว่า <laughs> จบแล้ว ภารกิจ snow wall Japan Alps
ครับ
มันเป็นอะไรที่หนาวเย็นมากเลยเนาะ ครับแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันนะคุณจี๊บ
เดี๋ยวนี้เหรอเดี๋ยวก็นั่งรถลงทางเดิมนะแต่ปกติจะไม่ใช่แบบนี้
ครับ จริงๆเราต้องนั่ง cable car ใช่ไหมแต่ลมมันแรงจริงๆเนาะ
ใช่แล้วข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ตัวเกือบปลิวมีวูบนึง
ลม เออ ใช่
ไปจนปากทาง
ใช่ใช่ก็เลยอดเลยต้องเราต้องนั่งรถกลับแล้วก็ไปพักที่ไหนอะคืนนี้
จำชื่อไม่ได้ค่ะแต่อีกเมือง
เขตเขตไหนอีกเมืองนึงเหรอ มัตสึโมโตะอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่นะทาเทยาม่า
โอเคเดี๋ยวนะ ครับ สนุกไหมคุณจิ๊บ
พรุ่งนี้เราจะไปดูพิงมอส
วันนี้สนุกไหม
สนุก
โอเคนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวกันอีกแบบนึงนะพิงมอสคือสีชมพู
เหมือนซากุระ
ครับ
แล้วก็ไปช้อปปิ้งโกเทมบะเอาเลต
เย็น โอเค รักกันจิ๊บนะ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรร้อนๆจิบกันดีกว่า ไป โอ้ย เหนื่อย
แค่เดินกลับ
เย็นด้วย
ตอนตอนมาไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ตอนกลับนี่แย่เลย
ครับไปเดี๋ยวเราไปพักกันในตึกนั้นนะ Japan Alps เจอกันครั้งเดียว <laughs> รู้แล้วแต่ก็โอเคครับประทับใจครับไม่เคยมาครับ ไม่เคยแต่ว่าไม่เคยเจอหิมะเลยนะพ่อ
อ้าวเหรอ
เจอหิมะครั้งแรกนะเนี่ยนะฮะ แม่ล่ะเจอกี่ครั้งแล้ว
ดู เคยไปสวิตเที่ยวเทือกเขาทิปลิส
โอ้ ครับ
อันนั้นจะเป็น snow เล่น
โอเค เย็นมากหนาวด้วย เฮ้ยข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
เป็น viewpoint ครับจุดสูงสุดค่ะ
อ๋อ มีที่เขามาไหว้ด้วยเนาะใช่
เราจะ
ครับ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างมีทางเดินออกไปข้างนอกอีกแล้ว
โอเคโอเคลองดูลองดู จ้าจิ๊บอันนี้เหรอ viewpoint ข้างบน เนาะลมแรงมากดูสิดูสิ
ลมแรงมากเลย
ดูฟิวโอ้โหดูน้ำที่พื้นนะครับ กระเด็นนะครับ โอ้ <laughs> เขาเลยไม่ให้ขึ้น cable car เนาะอย่างเงี้ยเออดูสิ
feel จริงๆ
ดูสิดีมากไปเข้าไปข้างในเนาะโอเค
อีมันพักมาทีนึงก็พักกลับ
จ้า <laughs> มันจริงๆอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นคาเฟ่
เป็น คาเฟ่ใช่ไหม
coffee shop
coffee shop เนาะ
คนแน่นเอียดเลย
คนแน่นเอียดเลยต้องมา queuing รอเนาะ ใช่ไหมดูสิคนเต็มเลยเนาะ ฮัลโหล กินอะไรจ๊ะ
นี่เหรอ ชาเขียวครับกับอันนี้ชีสเค้กค่ะ
ขา ขา ครับ
นมร้อนๆพร้อม
เป็นนมแล้วล่ะ
กับน้ำส้มค่ะ
โอเค ระหว่างรอใช่ไหม
ใช่
ครับเราไปเที่ยว Japan Alps กับ Snow Wall มาแล้วเนาะ
ครับ
มันหนาวมากครับเลยต้องมาหาอะไรกินกันครับก่อนออกเดินทางกลับ ไปพักที่โรงแรมครับ
ค่ะ
นะครับนั่งบรรยากาศข้างๆ snow wall Japan Alps ชิลมากครับโอเค เป็นไงบ้างที่รัก
ฮะ
Japan Alps กับ Snow Wall
สวย ครับอากาศหนาวครับ
ครับบ้านหนึ่ง ดีไหม
วันหนึ่ง นี่
<laughs> ดีครับ ก็ยังอยู่ระหว่างเดินทางเนาะ
ระหว่างทางเขากลัววันนี้จะไปถึงโรงแรมน่าจะ สี่ทุ่มอะไรประมาณนั้นก็เลยแวะกินราเมงกันก่อน
ครับมากินราเมงกันก่อน เป็นทางที่พักระหว่างทางเนาะใช่ไหมเราก็มานั่งแอบมานั่งกินราเมงกันรอ จากปิดคิวไป
ราเมงมาสิบเลย ราเมงมาก่อนสิบ
เราจะถึง
ราเมงราเมงหมูนะ
ราเมงมาแล้วค่ะ
กินราเมง ราเมงกุ้งแห้ง
ยังโซบะ
ครับ กินอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเข้าโรงแรม
โรงแรมก็มีอาหารนี่
พักผ่อนมีอาหารกินนิดหน่อย วันนี้ก็หมดแล้วแหละใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวเนาะพรุ่งนี้เที่ยวปิงมอสแล้วก็เดนบาร์เราเล่นใช่ไหมโอเค
อิงมอส
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ